สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะตามการเดินทางของผมในวันนี้ได้โดยการมาขึ้น รถไฟที่สถานีเซาท์เคนซิงตันนะครับและที่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่เป็นฟุตบาทด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นะครับไม่ได้เป็นถนนนะครับขนาดพื้นที่เดินยังกว้างถึงขนาดนี้เลย ก็เผื่อม้าเผื่อรถจักรยานเผื่ออะไรที่เขาจะผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างใน Science Museum นั้นมีอะไรบ้างที่สำคัญอยากจะบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ย้ำอยู่เสมอก็คือว่าพิพิธภัณฑ์ของเราในวันนี้ ไม่เสียเงินและก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับที่แนะนำให้พาลูกหลานรวมไปถึงตัวคุณผู้ชมเองถ้ามีโอกาสได้มาก็ควรจะมาที่นี่เหมือนกันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในย่านเซาท์เคนซิงตันเหมือนกับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งบริเวณนี้นั้นเต็มไปด้วยพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจมากมายนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ต้นกำเนิดแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งเริ่มต้นจากเครื่องจักรไอน้ำเครื่องทอผ้ารวมไปถึงความก้าวหน้าทางการสงครามนั่นก็คือเรือปืนครับซึ่งทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่สหราชอาณาจักรแห่งนี้ตามผมเข้าไปในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์กันครับ คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ Science Museum ซึ่งอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางแล้วนะครับ ทุกอย่างแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ของมนุษย์นะครับอันนี้คือสะพานแขวนใช้ลวดเส้นเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะทำให้เป็นสะพานได้ส่วนตรงนี้ก็เป็นการแสดงถึงเรื่องของวิวัฒนาการเรื่องของเครื่องจักรกลจักรไอน้ำซึ่งถือได้ว่าเป็นกลไกสำคัญนะครับในการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ความสามารถทางด้านอุตสาหกรรมการปฏิวัติอุตสาหกรรมนั้นเริ่มขึ้นที่สหราชอาณาจักรนะครับเรื่องของเครื่องยนต์กลไกเรื่องของโรงงานทอผ้าความสามารถในการเอาพลังงานจากไอน้ำมาใช้จนเป็นกลไกนี่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกซึ่งได้เกิดขึ้นที่นี่นะครับที่ประเทศอังกฤษครับ เรื่องแรกที่มิวเซียมแห่งนี้บอกเล่าถึงก็คือเรื่องของพลังงานนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของพลังงานไอน้ำซึ่งปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ก็มีการบอกเล่านะครับว่าก่อนที่จะมีการใช้ไอน้ำในปี 1700 เนี่ยมนุษย์เรารู้จักการใช้พลังงานจากคนจากสัตว์นะครับในการขับเคลื่อนในการหมุนในการเคลื่อนย้ายของ ก็มีพลังงานจากลม แล้วก็มีพลังงานจากกระแสน้ำพลังน้ำนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักเรื่องของการใช้ไอน้ำนะครับ ก็ทำให้เกิดวิวัฒนาการเรื่อยมาจากเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไก การทำให้หม้อต้มบังคับ ไอน้ำออกมา ก็กลายมาเป็นเครื่องจักรในแต่ละชิ้นที่มีการขับเคลื่อนมีการขับดัน จนกลายเป็นอุตสาหกรรมที่เกิดจากไอน้ำในที่สุดนะครับ แน่นอนนะครับเราจะเห็นโรงงานหลาย ๆ ส่วนนะครับที่เกิดขึ้นโดยการใช้พลังงานไอน้ำรถไฟ ก็เป็นหนึ่งในผลผลิตสำคัญนะครับ จากแนวการสร้างพลังงานจากไอน้ำครับ การที่จะพัฒนาก้าวไปข้างหน้าได้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องรู้รากของเราในอดีต นี่คือห้องที่มีการจำลองการทำงานของเจมส์วัตต์นะครับ ก่อนที่จะออกมาเป็นเครื่องจักรไอน้ำในรูปแบบต่างๆ ก็พูดถึงเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องยนต์กลไก การผลิตอุปกรณ์ที่เป็นทองแดงในแต่ละรูปแบบในแต่ละชนิด คุณผู้ชมรายการหลายคนที่อาจจะเป็นเด็กๆรุ่นใหม่นะครับ อาจจะเบื่อการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ หรือถ้าเกิดจะทำงานศิลปะก็อาจจะไม่ชอบเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลป์ ผมคิดว่าถ้าหากเรารู้เรื่องของรากแล้วก็ที่มาของ อุตสาหกรรมของสิ่งที่เราสนใจแต่ละอย่างเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาไปในอนาคต เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องเรียนเรื่องเก่าพัฒนาไปเรื่องใหม่เลย อันนั้นไม่ว่ากันแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่มีมาในอดีตเนี่ยมันสามารถที่จะสอนเราได้ และก็สามารถที่จะพาให้เรานั้นไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้เป็นอย่างดีครับ
เจมส์วัตต์นั้นเป็นวิศวกรและนักประดิษฐ์ชาวสกอตแลนด์นะครับ เขาเป็นผู้ปรับปรุงเครื่องจักรไอน้ำจนนำสหราชอาณาจักรไปสู่ยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตและการต่อเรือ ซึ่งก็ทำให้สหราชอาณาจักรนั้นเป็นเจ้าอาณานิคมในเวลาต่อมา เครื่องจักรของวัตต์นั้นเป็นต้นแบบของเครื่องจักรไอน้ำที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ ที่สำคัญนะครับเขาเป็นผู้บัญญัติศัพท์แรงม้า ซึ่งเป็นวิธีการคำนวณประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักร และชื่อของเขานั้นก็ได้รับการตั้งเป็นหน่วยของกำลังไฟฟ้านั่นก็คือวัตต์นั่นเองครับ
พอถึงเรื่องราวของโลกแล้วก็อวกาศแล้วนะครับก็มีการอธิบายถึงประวัติความเป็นมาของมนุษย์ในการเข้าไปค้นหา ดาวดวงอื่นๆในระบบสุริยะจักรวาลนะครับก็มีการพูดถึงยูริกาการิน แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของยานอวกาศของทางสหรัฐอเมริกาของทางประเทศรัสเซียผมว่าที่เด่นที่สุดในการนำเสนอที่นี่ก็คือการเอาวัสดุที่ใหญ่โตแล้วก็เป็นของจริงมาจัดแสดงนะครับรวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งสามารถที่จะดึงดูดคนได้มาก อย่างที่เห็นนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกระสวยอวกาศที่เขาระบุว่ามีการใช้งานจริงในปี 1966 ครับ บริเวณส่วนนี้นะครับเป็นพื้นที่จัดแสดงเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะครับตั้งแต่ปี 1820 ถึง 1880 นี่คือจักรยานในสมัยก่อนนะครับอย่างที่เราเห็นเป็นจักรยานล้อใหญ่ ตอนนั้นเขายังไม่มีความคิดเรื่องของการทดแรงโดยการใช้เฟืองจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังจักรยานสมัยก่อนโจทย์ก็คือว่าจะทำอย่างไรที่เราปั่นหนึ่งรอบจะได้ไกลที่สุดนั่นก็หมายถึงว่าวงล้อที่ยิ่งใหญ่ก็สามารถไปได้ไกลนะครับ นี่ก็คือกล้อง นาฬิกา อุปกรณ์กล้องส่องดูดาว โอ้โหมีหลายๆอย่างมากนะครับเราย้อนกลับไปเนี่ย1820 ทั้งหมดเนี่ย เกือบ200 ปีอะครับแต่เป็นข้าวของที่ใช้ ในชีวิตประจำวันในประเทศอังกฤษนะครับอันนี้คือตู้แสดงตู้แรกนะครับ ยังมีตู้แสดง แบบนี้อีกมากมายให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสให้เห็นนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึก อิจฉาคนอังกฤษนะครับที่มี พิพิธภัณฑ์ดีๆใหม่ๆอ่ะอย่างตู้นี้ก็ต่อเนื่องเป็นปี 1880 ถึง 1939 เขาวางของในแบบลักษณะเดียวกันครับแต่ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของมันอย่างที่เห็นข้างหลังนะครับ จักรยานหมายเลข 163 ตอนนี้ไม่ได้เป็นล้อใหญ่ข้างหน้าละแต่เริ่มมีการที่จะทำโซ่ มีเฟืองมีการทดกำลังจากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้านะครับ ก็ทำให้จักรยานก็เป็นรูปร่างผมว่าจักรยานในแบบทุกวันนี้มันพัฒนาจนถึงขีดสุดแล้วก็คือออกมาในแนวนี้ส่วนจะเร็วขึ้นจะใช้วัสดุที่แตกต่างจากเดิมก็ว่ากันไปกล้องถ่ายรูปก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวเครื่องดนตรีก็เปลี่ยนแปลงจากของเดิมมากเลยทีเดียวนะครับเครื่องเล่นเริ่มมีมาแล้วทั้งหมดนี้ อายุเกิน100 ปีทั้งนั้นครับ คุณผู้ชมครับ ยุคสมัยนี้เด็กๆหลายๆคนรู้จักคอมพิวเตอร์นะครับจากเครื่องไม้เครื่องมือ iPhone iPad นะครับ นี่คือการจำลอง การทำงานของคอมพิวเตอร์ยุคเก่านะครับที่มีการใช้รหัส 0101 ในการสื่อสารจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง เมื่อก่อนเลยโบราณเลยก็คือคงเป็นรหัสมอร์สครับฝั่งหนึ่งส่งสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งถอดออกมาแต่ว่าในแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับก็มีการคำนวณข้อมูลชุดข้อมูล 0101 เนี่ย1ชุดนับเป็นจำนวนที่เขาเรียกเป็นหน่วยเป็นบิตนะครับอย่างคอมพิวเตอร์ของเราทุกวันนี้สื่อสารกันด้วยเทคโนโลยี 32 บิตนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าผมจะพิมพ์อะไรไปสักอย่างหนึ่ง ข้อมูล 1 ชุดก็จะใช้อยู่ที่ 32 บิตหรือเอาเป็นว่าผมจะทำให้ 1 เม็ดสีเนี่ยออกเป็นสีอะไรเนี่ยคือใช้ทั้งหมด 32 บิตแต่ว่าเทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นจนกลายเป็น 64 บิตแล้วนั่นหมายถึงว่าจากจำนวนสีที่เราได้ความละเอียดแบบเดิมของใหม่เราจะได้มากขึ้นและนี่คือสิ่งที่เขาได้มีการจำลองให้ได้เห็นในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งนี้ด้วยครับ มิวเซียมแห่งนี้นะครับแม้ว่าจะไม่เสียค่าเข้าชมนะครับแต่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ สนับสนุนรายได้ของ museum ได้นะครับโดยการเข้าไปใน shop ของ museum มีมุมแมลงมีเครื่องบินมีอุปกรณ์ทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆมากมายไปเสียตังค์ให้เขาเพื่อที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้และก็ทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับ พิพิธภัณฑ์ที่นี่มีทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ ผมใช้เวลา 1 วันเต็มๆในการที่จะเยี่ยมชมในชั้น G ที่เกี่ยวข้องกับอวกาศเกี่ยวข้องกับพลังงานไอน้ำและก็เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยียังมีชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 และชั้น B ที่ผมยังไม่ได้ชมเลยนะครับน่าอิจฉานะครับที่คนอังกฤษนั้นมีมิวเซียมดีๆแบบนี้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์บ้านเราก็พาลูกพาหลานไปเที่ยวห้างไปช้อปปิ้งไปดูหนัง ส่วนใหญ่จะทำได้แค่นั้นนะครับถ้าเรามี museum ดีๆแบบนี้ เสาร์อาทิตย์หนึ่งก็จะมาสักที 2-3 อาทิตย์ก็มาสักทีผมคิดว่าเด็กในบ้านเรานั้นคงจะมีโอกาส ในการที่จะพัฒนา โดยตั้งอยู่บนพื้นฐาน การเรียนรู้นอกห้องเรียนการเรียนรู้ตลอดชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและประเทศไทยควรที่จะเอาอย่างครับ